สวัสดีครับ วันนี้ได้เหรียญพระครูผ่อนนะครับผม พระครูผ่อน ปัญญาธโรนะครับผม ด้านหลังก็มียันนะครับ แล้วก็เขียนไว้ว่า 2508 นะครับ น่าจะเป็นพ.ศ. ที่สร้างนะครับ โอ้ก็เหรียญถ้า 2508 นี่ก็เหรียญเก่านะครับผม 2508 นะครับ พระครูผ่อนนะครับผม เหรียญนี้เปิดไว้ 250 บาทรวมส่งนะครับ พระครูผ่อนไม้เอกไปอยู่ตรงออ่างนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ลมดำ ด้านหลังเป็นยันแล้วก็มีตัวเลข 2508 นะครับ ดูไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับผม โอเคนะครับ